ในภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดอย่างทุกวันนี้นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ยุคโควิดมาเนี่ย ทุกอาชีพในโลกนี้ได้รับผลกระทบอย่างมหาศาล เดือดร้อนกันแทบจะทุกหย่อมย่านะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในวงการบันเทิง ถ้าพวกที่เขามีอาชีพเป็นข้าราชการ กินเงินเดือน มีบำเหน็จบำนาญก็อาจจะไม่เดือดร้อนมากมายเท่าไหร่ แต่ผู้ที่ไม่มีสวัสดิการใดๆเลย คนเหล่านี้มืดแปดด้านครับ มองหาอนาคตไม่เจอ และวันหนึ่งที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นในโลก หลายๆธุรกิจต้องปิดตัวลงนะครับ แทบจะทั้งหมดเลย เจ๊งกันละนาว เพราะทั้งหมดอยู่ในนี้ มันมาทั้งอันตรายมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีคุณประโยชน์อย่างมหาศาล ถ้าเราเลือกใช้ได้อย่างถูกวิธี ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์ราคาถูกนะครับ ท่านที่ใช้เดือนละพันสองพันห้าร้อยแปดร้อยมันจะดีไหมครับ ถ้าเหลืออยู่เดือนละร้อยกว่าบาท พูดจริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่น นี่ของจริงนะครับ นี่จะเป็นอาชีพใหม่ที่มาชดเชยมาทดแทนให้กับทุกอาชีพที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจและโควิดนะครับ ผมเคยพูดว่าเมื่อก่อนนี้ใครที่มีสินค้า คิดค้นยาปลูกผมได้รักษาหัวล้านได้ จะรวยอันดับสองของโลก ใครที่คิดยาปลุกเซ็กส์นะครับ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศได้ จะรวยอันดับหนึ่งของโลก แต่บางพวกไม่ต้องใช้ยาปลุกผม บางพวกไม่ต้องใช้ยาปลุกเซ็กส์ แต่ไม่มีใครที่ไม่ใช้โทรศัพท์นะครับ และเมื่อใช้โทรศัพท์แล้ว ถ้าได้โทรศัพท์ที่มีราคาถูกลง เหลือแค่เดือนละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท ท่านว่าดีไหมครับ เดินไปตรงไหนในโลกนี้ ท่านจะเจอเพื่อน เจอลูกค้า เจอผู้มุ่งหวัง เจอผู้ร่วมธุรกิจได้ จนนับไม่ถ้วนนะครับ และในธุรกิจนี้ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันล้มเลิกครับ ตราบใดที่ยังมีคนใช้โทรศัพท์อยู่ ถ้าท่านอยากจะรู้ความจริงว่า เอ๊ะ ทำยังไง อยู่ที่ไหน เชิญมาที่นี่ได้เลยครับ Top Up to Rich ครับ